ขึ้นรถมาเดี๋ยวนี้กลับบ้าน เร็ว ผมมาตามผู้สาวกลับบ้านครับ
ตามผู้สาวเฮียอะไรอ่ะ
โอ้โหเจ้าเสียงตึง
พี่สาววัวเป็นเฮียอะไรอ่ะ
โอ้ย
ลงมาว่ะมึงกลัวเนี่ย ลงมา
อุ้ย
เอาไปละ
เอาไปสามีไหมครับเนี่ย
พาเขาไปดูดูบนห้องก่อนเลยพาเขาไปดูกันพอ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาครับขึ้นมา
อย่าไม่เอาอย่าทำแบบนี้
อ่าเอาสักคนดิอันนี้นี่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 
ไปเอามาขึ้นรถได้
มึงมึงฟังนะมึงฟังนะ มึงเอามาขึ้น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 มาก่อน ขึ้นมา
ไม่เอาหรอก
เอาอีกแล้วเว้ยไอ้แพทอีกแล้วไอ้ไอ้แพทไอ้จุ้ยขึ้นมา
โอ้ไม่เอาหรอกโอ้โหนอนนานเกิน
ทุกครับ
ไอ้
ค่าข้าวมันขึ้นเท่าไหร่
มึงมึงมึงยังถามว่าเธอขึ้นขึ้นหลังกับใครนั่นน่ะเห็นไหมไอ้เจ๊แดงอ่ะ มันกันหมดตะโกนดิหมดตะโกนหมดตะโกน
ได้ครับได้
เอาดิเธอขึ้นหลังกับใคร
เธอ เธอไปขึ้นหลังกับใครเนี่ย
เดี๋ยวไปข้างหน้าไปข้างหน้า นี่นี่ ไปไหนวะ หรือมันไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นอีกแล้ว มึงเหมือนแบบอารมณ์ตามเมียกับบ้านอ่ะ
นี่ไงเฮียแก๊งเฮียน่ะอุ้มโมอยู่น่ะ
เธอ เธอไปขึ้นหลังกับใครเนี่ยเอ๊ะ บอกอันนั้นมาขึ้นหลังเธอได้ไงน่ะ
ไม่แหลมเกิน
ขึ้นรถมาเดี๋ยวนี้กลับบ้าน เร็ว ไอ้นี่มันเป็นใคร
พี่สนใจเอาน้องหนูไปได้ไหม
ไม่หูจักหรอกขึ้นกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว
โอ้ย อันนี้ดุเท่ล่ะ
รู้แล้วไม่แสตีรู้แล้ว
ไขว่าเราเนี่ย
เออ ไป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 
เฮ้ยเอาผู้ชายออกไปดิ
เอาเอาออกไปบักนั่นเอาออกไป มุสันซุยไปค้างแท้ละ
เอาเอาน้องหนูไปได้พี่
บ่ได้ดอกปล่อยมันไปนี่แหละ
ต้องได้
บ่ได้ดอก
ไม่
ไอ้มึงเรือนเฮียอะไรเนี่ย
บ่ได้เรียนครับบ่ได้เรียน
มาตามเมียบอกไปเลย
ผมผมมาตามผู้สาวกลับบ้านครับ
ตามผู้สาวเฮียอะไรอ่ะ
โอ้โหเจ้าเสียงตึง
พี่สาววัวเป็นเฮียอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่ขอโทษครับพี่
อุ้ย อันนี้คนไหนบอกครับเนี่ย
คนอยู่ข้างหลังไงว่า
ไม่เกี่ยวแล้วผมไม่เกี่ยวครับ เออไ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 ม่เกี่ยวเลยไอ
นะผู้ใหญ่ยอมเขาเด้อ
ไอผมผมไม่เกี่ยวด้วยไอผมไม่เกี่ยวด้วย
ปล่อยทิมบ้าเนี่ยปล่อยทิมยังวะเออเว้ย ปล่อยไปก่อนเอาฝากกันบักอันนี้ไปก่อน
ไป
คือรถเร็ว
ไม่ได้พี่
โหลพี่ต๊อดทำอะไรน่ะพี่ต๊อด
ๆคือรถ เร็ว
อะไรนะคะ
ขึ้นเลยบน
มึงเรียนเหี้ยอะไรกันอ่ะ
โอ้ใจเย็นโอ้ใจเย็น
มึงก็บอกกันเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเอาเมียกูไปอ่ะ
มึงเหี้ยมึงเอาเมียกูไปมึงเหี้ยอะไรสา
โอ้ย
มึงเรียนเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เอาเลยแน่จริงก็ลงรถมาใส่กันเลย
ก็มาว่ะ
เอาเลยครับจังหวะนี้ครับงานเข้าเส้นเล่นครับเนี่ย
ก็มาว่ะก็มาว่ะมันก็ขึ้นมาว่ะ
บอกบอกมึงมึงก็บอกไปดิมึงก็บอกไปดิว่าเออมึงมึงรักกันไปซะไปเดี๋ยวกูไปเอง
ใครจะเจ็บงานนี้โอ้
อะไรนะพี่
มึงบอกเลยมึงรักกันไปซะเดี๋ยวกูไปเอง
มึงรักกันไปซะเดี๋ยวกูไปเอง
ถ้าเขาดีหลาย
ดึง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 
แล้วมึงถามเลยมึงจะกลับบ้านมีกูถามมึงรอบสุดท้าย
มึงจะกลับบ้านไหมกูถามมึงรอบสุดท้ายมึงจะกลับไหม
โอ้ยไอ้ ถ้าเขามันดีหลายไอ้ก็เร็วอ่ะ
สรุปมึงจะกลับบ้านไหม มึงปล่อยแหวเนี่ยมึงก็ปล่อยแหวมึงปล่อยมันขอทานน้ำมันนี่แหละ เอ้ยมึงอย่างนี้กูทำไมเนี่ย
เช็คนะ
มึงลืมกูแล้วเนี่ย อะ เฮ้ย มาพี่ก่อน
มาพี่
กลับไม่เนี่ยบ้านเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย ได้ยินกูไหมเนี่ย กลับไหมบ้านอ่ะจะกลับก็ขึ้นรถมา เร็วๆหมาเร็ว
เราขอโทษ
ถ้าขึ้นได้กูให้แสนหนึ่งนะเอา ถ้าเขาปล่อยให้นั่นได้กูให้แสนหนึ่งเอาเดี๋ยวพูดเดี๋ยว
ๆขึ้นรถมาเร็วๆไม่งั้นจะลากคอขึ้นมานะ
ไปเราขอโทษ
โอ้ย พี่ครับดู
โดน
อันเนี้ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
มึงจะเลือนทำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
ขึ้นรถมาได้ไหม
ซื้อรถทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เออ
เอาดิ
มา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 
ทำไมครับ
เปิดเลย
เปิดเลยครับเปิดเลย
คือรถมาวะ
แล้วมีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
เฮียกูนึกถึงมากูใหม่ก่อนเลย
ก็มาว่ะ
เออ
แล้วก็ลงมาว่ะ
โอ้โหสุดจัดเลย
ก็ลงมาว่ะ
มีอาวุธด้วย
เออเมียมึงชื่ออะไรอ่ะ
เย้
เมียมึงชื่ออะไรอ่ะ
เออ ดีโดดีโด
ดีโด
เอ้ยอันนี้หมาหรือเปล่าเนี่ย
หมาอะไรเมื่อหมา
ใจแม่งอย่างได้อะ
อยากมีไหมอยากมีก็ลงมา
เย้ เย้
กลัวเปล่า
เมียอะไร
ผมว่าควัก
พี่ก็เปิดเลยเปิดเลยเออควักไม่แทงควักทำไมพี่
เฮ้ยเปลืองของว่ะเปลืองของไม่เล่นไม่เล่น
ปากปากฉลามไม่ออกเลยอ่ะ
ผมว่าคนหนึ่งควักอีกคนหนึ่งก็ต้องลงมา
ไม่เปิดใครจะเจ๊
ครับผม
เปิดใครจะเจ๊
มันไม่กล้าลงมามัน
ส่วนตัวนะถ้าควักแล้วมันคือมันต้องแทงเลยนะอันที่จริงแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่
ไหนยังไม่เห็นออกเลยถือทำไมถือ
โอ้โหเออถือโชว์ไม่กล้านี่หว่าโอ้
อีกคนนึง
จบจบพอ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 แยกย้ายโอ้โหละครละครน้ำเน่าป่ะไม่แทงไม่แทง
ลงมาว่ะ
งานงานงานนี้ไม่แทงพอเหอะ
แน่จริงก็แทงกูเลย
ลงมาไอ้กี่เก๊ก
มาว่ะมาว่ะนี่แหละครับมาดูถือไป
เดี๋ยวมันสวยนะพี่เอามาขึ้นรถมา
ครับผม
มึงจะลงไหม
พูดกับใครเนี่ย
โอกาสมึงนะ
เออ
ให้โอกาสอะไร
เออ
ลงมา
ตัวเลขสามครับตัวเลขสาม
มันจะโดนส้นตีนไหมเนี่ย
อ้าว
ลงมาว่ะมึงกลัวเนี่ยลงมา
อุ้ย
พี่
เอาไหมล่ะ
เอาละตัวเลขสามมีไหมครับเนี่ย
เด็กเขาเต้นเขาเนื้อแล้ว
มึงไปเปลี่ยนเสื้อแก๊งเลยนะไอ้เหี้ยแรงตามลมเดี๋ยวซวยแรงตามลมลมตามใคร
ผมบอกให้พามันไปเปลี่ยนก่อนตอนแรก
เปลี่ยนเสื้อผ้าดิ
พี่หมูแดง ผมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่ ผมขอตังค์สักห้าร้อยได้ไหมพี่ผมไม่มีตังค์เปลี่ยนเสื้อ
โอ้โหแก๊งไอ้เหี้ยดุยังจนเลย
ผมเลขสี่หนึ่งหนึ่งพี่
อ่าเอ้ยสวยแล้วมึงบอยดุยแน่ชื่ออะไรเบคอนเหรอ
พี่พี่ดุยสอนผมมา
โอเค
เขาสอนว่าอย่าตอนเล่นก็เล่นให้สุด ตอนเสียก็ค่อยว่ากันทีหลังได้
โอ้โหดูมาแต่งดิไอ้บูดู
โดนเปิดนะโดนเปิดนะ
โอ้ย
เอ้ยอย่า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 ครับอย่าจะตายแล้ว
โดนแทงมึงแทงกูดิ
ก็มาว่ะ
แทงกูดิ
ไม่ไม่เอาครับกลัวเป็นแก๊งใหญ่
ก็เป็นแก๊ง
แทงกูได้เลย
จริงเหรอครับ
แทงกูเลยแทงกูเลยแทงกูเลย
พี่เขาบอกให้แทงครับ
มึงซวย
พี่เขาบอกให้แทง
จิ้มแทงใครฮะ
พี่เกิดได้ไงอะครับ เอ้ย
เขาเรียกมายากล
มีขอโทษกูไหม
ขอขอโทษครับ
เมื่อกี้เขาบอกให้แทง
ผมไม่กล้าสู้กับพี่อยู่แล้วพี่ใหญ่เป็นตัวอุ้ยผมครับ ไปแล้วเด้อเจอกัน
เฮ้ยมานี่
เวลา
เฮ้ยเอาเอากูกระทืบนะกูเอาไปนอนนะมาเราเป็นพี่น้องกันยังไม่ทิ้งกัน
ผมกลัวโดนตีนะไปแหนมจะมีคนจองกระถินผมนะ ผมไปฟาร์มดีนะ
เออเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
จองกระถินผมโดน
เออใจมึงไม่ได้แค่นั้นนะจบเฮ้ย
ใจผมได้ก็มาวะก็มาวะเอ้ย
นี่นี่นี่
แล้วกูแบบไม่โหลดแล้วมองไม่เห็นเลย
อะไรครับ
บอกเธอกลับบ้าน
เธอกลับบ้านเฮ้ย
อะไปใส่
กลับบ้านแล้วนี่
กลับไปใส่
มาตาม
กลับไปบ้านวะ
ใครไปบ้าน
เธอแหละขึ้นรถมากลับบ้านเลย
ไอ้เสื้อแดงเป็นใคร
กลับบ้าน
เฮ้ยอย่าไปเสื้อมัน
แล้วไอ้เสื้อแดงมันเป็นใคร
ฮะ
ไอ้เสื้อแดงมันเป็นใคร
เฮ้ยแสดงขึ้นรถมาได้ไงนี่
เฮ้ย
เขาหรอ
มึงขึ้นรถมาได้ยังไงเนี่ยมึงอยากมีเรื่องกับกูนะ
มีตังค์ให้หนูไหมมีตังค์
มีขึ้นมากลับบ้านเร็ว
พี่เป็นคน
อะไรนะ
ขอตังค์หน่อยไหม
กลับบ้าน
บอกให้กลับบ้านเอ้าจะมาขอตังค์อะไรเดี๋ยวไปเอาอยู่บ้านน่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปงัดมาให้นะกระปุกอ่ะ
กลับบ้านได้
ในกระปุกอะตังค์อยู่ในกระปุกอะอยู่บ้านนู่นน่ะกลับบ้านเร็ว
มันกลับไม่ได้นะ
ทำไมกลับไม่ได้
ต้องโอนมาก่อนจะกลับ
ยังว่าตังค์มันอยู่ในกระปุกขึ้นมาเร็ว
ไม่เอา
แล้วไอ้แสดงมันเป็นใครมึงมาซ่อนรถเมียกูได้ไงเนี่ยเออสวยไปอ่าอ่าเฮ้ยลงรถอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่คุยด้วยเราไม่ให้ตังค์อ่ะ
เออก็ไปงัดกระปุกก่อนตังค์มันอยู่ในกระปุก
สายเก็บเงินแต่งบอกไปว่า
งานที่กระปุก
อุตส่าห์เก็บเงินไว้แล้วเนี่ยจะรอเธอกลับบ้านเนี่ยเธอไม่กลับเนี่ยเราเสียใจนะ
กราฟทำไมจะไม่กลับ
ก็ขึ้นมาจะกลับก็ขึ้นมาและแล้วไอ้แสดงมันเป็นใครมึงลงไปดิ
ผู้หญิงยังขำอ่ะ
หนูไม่มีรถขับหนูขอรถ
เฮ้ยแสดงลงรถดิเนี่ย
ลงรถดิเอ้ย
น้องมันพูดเนี่ย
มึงให้
คุยกับเขาว่ะ
มึงอย่าให้ราชสีห์คำรามนะกูบอกไว้ก่อนเลย
เย้ราชสีห์คำราม
คำราม
เย้ลงมา
เอาแล้วราชสีห์
คำรามให้ดูหน่อยได้ไหม
กลับบ้าน
เอาพี่อย่าทำแบบนี้ไม่เอา
เออเอา
อุ้ยเดือนขึ้นมาขึ้นมา
จะกลับบ้านไหมจะกลับบ้าน
บูบูบุงล่องหนได้หน่อยบู
มาเดี๋ยวเอ๊ะ
กดล่องหนได้หน่อยให้ที่มันว่าง
ขึ้นมานะ
กดล่องหนได้หน่อยให้ที่มันว่างอยู่ข้างบนว่างหนึ่งมันเต็ม
เออเดี๋ยวเอาไปด้วยเดี๋ยวให้มันตามมาแหละ
เออว่างอยู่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 ขึ้นมา
ขึ้นมาวะ
ไม่เอา
ขึ้นมาว่ะ
ไปไปทำอะไร
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอามาก่อนได้ไหม
กลับบ้านเร็วๆโอ้โหอะไรเนี่ย
เอ้ยยาครับยา
โอเคไป
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไป
เอ้ยบูลงบูลงเอาไอ้ปล่อยเขาปล่อยเขามันอุ้มไม่ได้
ให้เขาขึ้นมาเอง
ให้เขาขึ้นมาเอง
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ
เพื่อนหนูเรา
เออเดี๋ยวเอาไปด้วย
ไปบ้านเลยไหมครับเฮีย
ไปไปไปเลยครับไปเลย
เอ้ยเฮียครับไอ้เงิน เอ็ม หนึ่งนี่เฮียให้น้องเอาไปใช้หมดเลยไหมครับหรือว่าไง
ไอ้ไส้เบิร์เลยครับ
นี่เฮีย
เจ้าทำให้เนี่ยเจ้าทำผมวะ
ใช่ครับเฮียใช่ครับ
หนูเพิ่งบินมาถึงเองนะอย่าทำร้ายหนู
เฮียผมสั่งมาเฮียรถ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 ฟาร์มผมยืมเงินก่อนนะเฮียตามที่บอก
ได้ครับได้
ถึงบ้านแล้วครับ
โฉนดที่ดินที่บ้านอะไรพวกนี้ให้เขาไหมเนี่ยครับเฮีย
คันไหน
ที่สัญญา
บ้านเฮียถึงแล้วครับ
นี่ครับเตรียมตัวขึ้นไปบนห้องเลยครับ ไปอาบน้ำอาบน้ำรอเลยด้วยครับ ฮัลโหลครับ
เอานุ่งเอา
อะไร
ฮัลโหลครับลงรถมาหน่อยได้ไหมครับ โอเค
กล้าลงเลยที่หาย
เขาพาไปเลยครับเฮียเดี๋ยวผมรอข้างหน้าครับ
เนี่ยเอาผมทำได้แล้วพี่ก็เอาไปดิ
เออมึงพาเขาไปดูแลดูบนห้องก่อนเลยพาเขาไปดูกันพอ
อ่ะขึ้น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 มาครับขึ้นมา มาครับมาอย่างมาอย่างมา อย่างมา
ไอ้ยักษ์ฟารถไปคนหนึ่งไหม ได้เดี๋ยวรถลบ
เอาพี่เข้ามาทำไมนี่
โอ้โทษครับ
เข้ามาดูทำไม ออกไปเข้ามาดูทำไม ขึ้นมาครับ
อย่างมึนเลยเฮีย <coughs> มึนมึนมึนจริง มันมึนหรือแกล้งมึนไว้อะ
อันนี้หนูต้องปรับวงอะไรอะ normal เหรอ เพื่อนพี่มายืนอยู่ข้างๆนั่นนะ
ไหนครับ ไม่มี
มีหนูเห็นเมื่อกี้อะ
เฮ้ย ออกไปโอ้โหคนกำลังจะมีความสุขออกไปว่ะ มันมันกดท่าอะไรครับ
มานี่พี่มานี่มานี่มานี่
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยทำอะไรหนูเนี่ย อย่าไม่เอาอย่าทำแบบนี้
อย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุด ขอร้องว่าอย่าหยุดค่ะพี่
เอาแล้วทำไมไม่ลองเลยครับ
เอ้ยเฮียเบาๆเดี๋ยวช้ำเฮีย
ลองเลยดีครับ
มันร้องไม่ได้ดิ เดี๋ยวร้องได้
โอ้แล้วแล้วแล้วทำไมไม่กอดผมกลับเลยนะ
ก็กอดอยู่ พี่ตอบรับหนูสิเดี๋ยวหนูส่งไปให้แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเบาๆหน่อยเฮ้ยข้างล่างเบาๆหน่อยเฮ้ย
ตอบรับหนูยัง
เบาๆเฮียเดี๋ยวช้ำถึงผมช้ำหมดแล้วมั้งโอ้ พอยังพอยัง
โอเคครับมีแรงแล้ว
พอยังนี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
พอยังนี่
อุ้ยจะกดเอ็กทำไม
สัตว์ดูดขนาดนี้หัวนมหลุดแล้วมั้ง
ทำไม เฮ้ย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 
ยอมแล้วยอมแล้ว
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงดูดขนาดนี้หัวนมเขาหลุดแล้วมั้ง
ฟังหรอค่ะ
ค่าตัวหนูล่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ครับลงมาก่อน
ค่าตัวหนูได้ยัง ไม่เอา
เฮียขึ้นไปทำไมบนหลังคานะ
ไหนค่าตัวหนูเล่า
ค่าตัวใช่ไหมครับ เรียกอะไรครับ
บอสเรียกอะไรครับ วิเงินไม่มี
กระเป๋าเลขอะไรครับ
ให้เขาพันห้าก็ได้ครับบอส
แป๊บหนึ่งนะ สาม
บัวบัวพี่ขอน้ำเลย
สาม เก้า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 สามตัว สามแล้วก็เก้าสามตัวค่ะ
ให้เขาเท่าไหร่นี่
ห้าหมื่น
โอ้
มึงมึงดูดเขาหัวนมแทบหลุดมึงให้เขาห้าหมื่น
มึงแกล้งพูดดิไอ้แปะแปะเพื่อนทำอะไร
อุ้มพี่ไป
แปะเพื่อนทำอะไรเพื่อน
ฮะ
พี่แป๊ะไม่มีเพื่อนเลยเพื่อน
ใครเนี่ย
พี่ผมมาโดนตีนเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแบบพวกโจรเลยว่ะไอ้เหี้ยใส่หน้ากากกันหมดเลยในรถ
เหมือนพวกไปอุ้มคนไปกระทืบ
เออไอ้เหี้ย
ผมโดนตีน
ใส่หน้ากากกันหมดอ่ะ
พี่ไม่เอาอ่ะพี่
ชิบหายละ
ขอโทษ
พี่
กูจะโดนอุ้มไหมเนี่ย
ซ้อมนะ
ไอ้เหี้ยแม่งใส่หน้ากากกันมาหมดเลย
พี่ไปว่ะ
มีแต่มีคนนึงไม่ใส่นะเห็นหน้าชัดนะ
หน้าเหมือนมักกะเหว่าเลยว่ะหน้าแก่ๆหัวโล้น
คนนั้นแหละคนที่ไม่ใส่หน้ากากอะมันเรียกพี่เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยอ้าวจำหน้าได้แล้วด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมครับ
โอ้เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับแป๊ะปืนห้าชิบหายดิ
ไม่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 ใช่ผมครับ
แป๊ะปืนห้าอุ้ยขึ้นไปแล้วด้วยอุ้ย
เอ้าแต่ลงแล้ว
ใช่ใช่โจรห้าร้อยเปล่า
ไม่มีโจรห้าร้อยไม่ได้โจรห้าแสน
แล้วประตูเปิดเห็นหน้าชัดเลย
นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
เอาไงดีครับเฮีย
ผมไม่ได้พูด
พี่เฟรม
โดนโจรปล้นจังครับมีตังห้าหมื่น
ไม่น้องชาย
ปากมันขยับอยู่ปากมันขยับอยู่เห็นไหม
พี่มีเบอร์เมื่อกี้
อืมยิงมาเนี่ยเอาแบะยิงมาเนี่ย
ว่าโชคดีไปปืนยิงไม่ออกไอ้หนุ่ม
อุ้ยลงมาเองเลย
ไอ้มึงก็ลงไปคุยกับเฮียเขาดิ
ไม่ได้พูด
พูดเสียงนี้แหละ
ไม่ได้พูด
มึงก็เรียกเขาอ่ะมึงลงไปคุยกับเขาดิ
ผมไม่ได้เรียก
คนนี้แหละคนนี้แหละไม่ใส่หน้ากาก
ไอ้หัวโล้นๆเนี่ยนะ
ไม่ใส่หน้ากากเนี่ย
ไม่ใช่
เฮียเฮียไปปล้นด้วยไหม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เฮียไปปล้นด้วยได้ไหมอยากได้ตังค์ มึงลงไปคุยกับเขาดิ
ผมไม่ได้พูด
เอาไม่ลงมาคุยอะไรหนุ่มไหนไหนบอกเพื่อนกันไงลงมาหน่อย
ผมไม่ได้พูดไม่รู้
เออ
ผมไม่ได้พูดแสดงแสดง
กูไม่พูดนะ
มาลงมาให้หมดเลยมาพวกเราทั้งรถอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวเฮียผมไม่เกี่ยวมันคนเดียว
ผมไม่เกี่ยว
มันมันคนเดียวเลย
ผมไม่เกี่ยว
ลงไปคุยกับเฮียเขาเลย
ไม่ไม่ใช่ผม
ผมบอกให้มึงลงไปคุยกับเขา
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้พูด
ในกระเป๋าในในมีกีล็อกด้วยเหรอ เกม
อุ้ยอุ้ย
ไปว่ะพี่เดี๋ยวโดนตีน
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ยมึงลงดิ ไอ้หัวซันต้ามึงใครเนี่ย คนไหน ตรงไหนดีวะที่มันชอบอุ้มสาวอะตรงนี้นะเอาดิเอาดิเอาดิ
ไหนห้าร้อยโล
ฮะ
ไหนสาวอ่ะพี่มี
รอบเมืองไง
มึงบอกมึงมึงก็บอกดิ ไอ้น้องเห็นสาวไหม
เอ้ยน้อง
อันนี้เหมือนรถตู้
เห็นสาวพี่ไหมวะน้อง
สาวพี่ชื่ออะไร
เอ้ยมึงพูดได้มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะน้อง
เนี่ยพี่ลงมาคุยกับผมได้เลยไหมครับ
ไม่เอาอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ปวดขา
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 ไม่พี่พี่
คนไม่ใส่หน้ากากคนเดียวครับที่เหลือไม่เกี่ยว
ไม่ใช่อะไรครับ
พี่ลงมาคุยกับผมได้ไหมทางนั้นอ่ะ
มึงบอกดิทำไมกูต้องลงอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมกูต้องลงอ่ะ
อ๋อพี่พูดไม่ดี
มึงเป็นใครมาสั่งกูอ่ะ
ผมไม่เป็นใครหรอกพี่ผมเป็นประชาชนเหมือนพี่นี่แหละ
อ๋อ
แต่คนใส่หน้าไม่ใส่หน้ากากนะที่เหลือไม่เกี่ยว
ไม่ผมไม่ผม
ไม่เมื่อกี้พี่จะใส่ผมอยู่ไม่ใช่หรอไม่ใช่ผมได้ไงพี่
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
เอางี้พูดเยอะเดี๋ยวกูตบ
ผมช่วยพี่ผมช่วย
อย่าพูดเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบ มันมันมีแกล้งไหมไหนพี่
ไม่รู้ไม่รู้
มีแกล้งเอาผมตัวไอ้นี่ผมอยู่ไม่ได้เลย
ไม่ต้องกลัวอะไรวะน้อง
เออมึงมียักษ์หุ้ยอยู่ในตัวนี่
ผมไม่กลัว
กูคนเดียวอ่ะมันไม่ไหวหรอก
รถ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 มึงกูขอได้ไหมเออคณะคณะคณะเฮ้ยฮัลโหลน้องรถมึงกูขอได้ปะ ขอไต้ตกรถได้ไหม
น้องน้องน้อง น้องเอ้ย น้องเอ้ย ไปจอดกูชนนะ
ครับพี่
รถมึงอะกูขอได้ไหมวะ
ได้ครับได้
มีเงินปะ
ขออนุญาตครับบิ๊กไบ
ครับ
บิ๊กไบ
รุ่นใหญ่ยังครับพี่
อืม มองแล้วน้องมองหน้าทำไมเนี่ย เอ้ยไม่ต้องขึ้นมามันมันเปลี่ยน
ให้มันขี่ไปหาคนเมื่อกี้นะ
อ้าวอ้าวอ้าว เออ มันตีนะ เอาเอ้ย เอ้ย ผมโดนตีนพี่ไม่เอา
เว้ยมึงใจมึงไม่ได้ไม่เห็นรุ่นเป็นรุ่นใหญ่ไม่ได้หรอกเป็นได้แค่รุ่นเล็ก
ก็มาว่าก็ได้หมดอะ